วันนี้เราทำใบเหรียงผัดไข่ครับผม ใส่กระเทียมลงไปแล้วครับ ผัดนะครับ ให้มีกลิ่นหอมครับผม ไข่ไก่ครับผม ตีเลยครับ ตีไว้ ใส่ไข่ลงไปครับ ผัดครับ ผัดครับให้ละเอียดครับ จากนั้นเติมน้ำลงไปครับ หลังจากนั้นครับ ใส่ซอสหอยนางรมไปครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับ ใส่อูมามิลงไปครับ ลงไปนะครับ ใส่ฟ้าไทยลงไปนะครับ ใส่ดีปลีลงนะครับ เรียบร้อยครับผม ว้าว สวยงามน่ารับประทานครับ ใบเหรียงผัดไข่ภาคใต้บ้านเราครับ ของหรอยแน่นอนครับผม ลองทำกันได้นะครับผม ไปแล้วครับ มะเดี่ยวเฟี้ยวเงาะครับ